งัวเป็นตัวคือจะแม่นมาหลายแต่พี่น้อง ตอนนี้นะครับ ประชากรงัวในประเทศหลายคัก การระบายออกขายให้ต่างประเทศนั่น มันจะบ่เฮ็ดให้งัวล้นประเทศบ่ ราคาก็จะตกต่ำลง สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน ตอนนี้ประชากรงัวในประเทศของเฮาค่อนข้างที่จะหลายนะครับ ผมเบิ่งข้อมูล ตั้งแต่เดือนมกราปี สองห้าหกเจ็ดเนี่ยครับ ในปีนี้เลยนะครับ งัวในประเทศของเฮามี มีหลายนะครับ ประมาณ อ่า ประมาณ เก้าล้านเจ็ดแสนตัวนะครับ เก้าล้านเจ็ดแสนตัวนะครับ คนเลี้ยงงัวนี่ก็เฉลี่ยอยู่ที่ล้านหนึ่งล้านสี่แสนคนนะครับ ซึ่งงัวมีปริมาณมากในเดือนมกรานะครับ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้งัวในประเทศอาจจะเพิ่มมากกว่า อ่า เก้า เก้าล้านเจ็ดแสนตัวนะครับ อาจจะเป็นหลัก สิบล้านตัวก็ได้นะครับ ก็คือปกติเมื่อจำนวนงัวนะครับ มีหลายนะครับ มันก็จะออกลูกแพร่พันธุ์ออกมานะครับ เป็นลูกงัวอย่างต่างๆ ที่นี่การซื้อขายในประเทศการบริโภคก็ยังบ่เท่าใดนะครับ ส่วนใหญ่ส่วนมากก็คือไปขึ้นเขียงนะครับ หรือซื้อขายแน่นะครับ รายย่อยซื้อขายกัน อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมทางปศุสัตว์นะครับ ในช่วงนี้นะครับ เวียดนามเขามากวาดซื้อนะครับ เฮาเบิ่งอัตราของเวียดนามก่อนซื้อก็ยังบ่หลายปานใดนะครับ มากวาดซื้อ ถามว่า อ่า ต่อ ต่อเดือนนี้งัวบ้านพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาจะขายได้ไปจักโตนะครับ เป็นหลักหมื่นโตบ่ต่อเดือน ในขณะที่งัวในประเทศนี้หลายคัก ดังนั้นแล้วนะครับ ในเมื่ออัตราการเติบโตของงัวหลายนะครับ แล้วก็การซื้อก็ยังบ่สมดุลกัน ปัญหาที่ตามมาอาจจะเฮ็ดให้ราคางัวนะครับ มีราคาถูกในระยะยาว หลายๆคนทำนายไว้ หกเดือนราคาขึ้น หกเดือนราคาขึ้น อ่า มันก็บ่แน่นะครับ เพราะว่าผมว่าอัตราการนำออกนะครับ การพ่อค้าเวียดนามมาซื้อเนี่ย ก็ยังน้อยอยู่เมื่อเทียบปริมาณงัวที่อยู่ในประเทศนะครับ ซึ่งมีถึง เก้าล้านเจ็ดแสนตัว ในปีมกรานะครับ กรกฎาคมอาจจะถึง สิบล้านตัว เมื่ออัตราการระบายออก หน่อยกว่าการที่มีอยู่นะครับงัวที่มีอยู่ก็จะเกิด ออกลูกแพร่พันธุ์ไปนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ประชากรงัวหลายคือเก่า สิ่งที่สำคัญนะครับนั่นคือการตลาดการส่งออกงัวให้ได้ ปกติในประเทศของเฮากะบริโภคเนื้องัวก็ยัง บ่หลายปานใดนะครับ ก็พอมีอยู่แต่ว่าบ่หลาย ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้ งัวราคาถูกนะครับ และผมคิดว่าอาจจะระยะยาวก็ได้นะครับ พอพอไปเบิ่งไอ้ งัวตัวนะครับจากข้อมูล ในปีนี้นะครับในปีนี้ แนวโน้มเพิ่มเพิ่มมากขึ้น ห้าหมื่นถึงแสนตัวต่อ ต่อเดือนนะครับต่อเดือน ถามว่าการเพิ่มขึ้นในปริมาณนี้ กับอัตราการระบายออกออกไปนั้น มันก็ยังมีหน่อย นะครับ แต่ก่อนนี่มหาอำนาจจังจีนนะครับเขามาซื้อนะครับ กับพ่อมีการแข่งขันการกว้านซื้อนะครับ จีนเป็นประชากรในประเทศของเขาหลาย นะครับ ก็เลยซื้องัวออก กว้านซื้องัวจากประเทศเฮาได้หลายเฮ็ดให้งัว ลดลงลดจำนวนลงนะครับในปีที่งัวราคาสูงที่ผ่านมา นี่แหละครับ พ่อแม่พี่น้องต้องอดทนจักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็คือ มีการซื้อขายกันนะครับในตลาดงัว พ่อค้าเวียดอาจจะ ซื้อขายมารับซื้อในราคาถูกนะครับมันก็คือการระบาย แต่ว่าจะขายแพง จะขายแพงมันก็เป็นไปได้ยากนะครับ นอกจากที่ทางรัฐบาล เพิ่นจะเข้ามาเฮ็ดการตลาดให้ส่งออกให้ ตามที่เพิ่นได้ทิ้งนโยบายไว้ ลำพังเพียงแค่ว่าการบริโภคในประเทศแล้ว การบริโภคในประเทศแล้วนี่ก็คือ มันบ่สามารถที่จะ เฮ็ดให้ งัวตัวเนี่ยลดจำนวนลงได้ เท่าที่ควร เพราะว่าการบริโภคในประเทศเฮา คนนิยม กินเนื้องัวมีเฉพาะ บางกลุ่มนะครับบ่แม่นทั้งหมดแล้วก็เพิ่นก็ บ่ได้กินทุกมื้อเนาะบ่ได้กินทุกมื้อ อย่างที่ เอฟ ซี ของโคบาลได้กล่าวไว้นะครับ การผลิตเพิ่นว่าการผลิตมากกว่า การขายนะครับการขาย การผลิตมากกว่าการขาย สินค้านั่นก็ยังคงจะมีมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะงัวนะครับ แต่ว่าการขายงัวออกนะครับการส่งออก ยังหน่อยอยู่นะครับยังหน่อยอยู่ มันจะบ่เกิดการสมดุลจะเฮ็ดให้งัวนะครับล้นตลาดล้นประเทศ ส่งผลให้ราคานั้น ยังคงต่ำอยู่นะครับ ผมคิดว่าถ้าบ่มีการส่งออกบ่ว่าจะเป็นการแปรรูปหรืองัวตัวต่างๆ ปัญหาที่ตามมาก็คืออาจจะเฮ็ดให้งัวนั้นราคาถูกในระยะยาวก็เป็นได้ ที่จริงแล้วนะครับ คนที่ต้องการเนื้องัวนั้นมีหลายประเทศนะครับ ถ้าเฮาได้รับการส่งเสริมอย่างจริงจังนะครับ ให้เข้าถึงในทุกๆครัวเรือน ที่จะสามารถขายงัวได้นะครับ ตลาดนั้นบ่แม่นจำกัดแค่ประเภทเพื่อนบ้านนะครับ มันมีหลายหม่องนะครับ ที่รัฐบาลว่าจะเรื่องของส่งออกไปยังซาอุอาระเบียนะครับ จักเป็นจั่งใดแหน่ฮอดไสแล้วทุกมื้อนี้ คือเป็นสีเงียบๆ แต่หลายประเทศนะครับบ่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะครับ ประเทศทางยุโรปนะครับ ถ้าว่าเป็นไปได้นะครับก็ถ้าเฮ็ดการตลาดได้ก็จะเฮ็ดให้งัวนั้นระบายได้เร็วนะครับ ดัง อ่า แล้วก็งัวก่อนที่จะส่งออกประเทศนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นในรูปของการแปรรูป ในรูปของการแปรรูป หรือส่งเป็นตัวก็ได้ครับ การแปรรูปที่รัฐบาลว่าจะเฮ็ดเกี่ยวกับโรงฆ่าสัตว์ให้นะครับ โรงฆ่า โรงเชือด โรงเชือดนะครับ แล้วก็ส่งออกนอกประเทศ งัวในครัวเรือนยังมีหลายนะครับ แต่ว่ากับผมก็ยังมองบ่ออกว่าจะขายโดยวิธีการใด ถ้างบประมาณนะครับ ไปลงทุนเรื่องของการหาตลาดนะครับ หา หาตลาดการส่งออก การแปรรูปนะครับ ให้ประชาชนส่งงัวที่เจ้าของมีนี่ให้กับรัฐโลดผมว่า เรารัฐเอาไปแปรรูปขายส่งออก แต่ว่ามันต้องมีการเจรจามีมาตรฐาน ซึ่งโครงการก็เหมือน เหมือนจะดูดีนะครับ ยังบ่เห็นเป็นรูปธรรมว่าได้ดำเนินการอีหยังแน่ ทุกคนก็รอคอยอยู่นะครับ บ่แม่นว่าไปเบิ่งแต่ อ่า งัวของคนทุนหลายนะครับ งัวคนของคนทุนหลาย ฟาร์มใหญ่ๆ เพื่อที่เพิ่นส่งออกได้อยู่แล้ว เพิ่นก็บ่มีปัญหาอีหยังครับ เพราะว่าเพิ่นมีเงินมีงบที่จะลงทุนแล้วก็ส่งออก ก็ได้ก่อให้เกิดกำไรต่อคนที่เขาถึง แต่ว่าฝ่ายครัวเรือนนั่นนะครับ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทางครัวเรือนนั่น ก็ต้องให้การสนับสนุนเพิ่นนะครับ ต้องให้การสนับสนุนเพิ่น บ่แม่นก็คือทุกมื้อนี้ก็คือขายงัวตามมีตามเกิดไปนะครับ ขายกันเอง ซื้อขายกันเอง ไม่มีการมาควบคุมอะไรหรืออะไรทั้งสิ้น บ่มีการเฮ็ดตลาดให้นะครับ โปรเจกต์ที่ว่าจะส่งงัวออกประเทศนั่นประเทศนี้ ผมได้ยินมาโดนแล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่เห็นเป็นรูปธรรมจักเที่ย ก็มีแค่คนเลี้ยงงัวขายงัวให้กับนายฮ้อยอยู่ทุกมื้อนี้ บ่ว่าจะไปไปทางใดไปส่งออกหรือขึ้นเขียงนะครับ อันนี้ก็จะฝากไว้นะครับ สรุปแล้วนะครับ อ ตอนนี้ถ้าผมมองจากข้อมูลแล้วก็แนวโน้มนะครับ งัวในประเทศของเฮาหลายนะครับ แล้วที่เฮาสามารถเอางัวออกออกระบายงัวออกได้นะครับ ตอนนี้เห็นชัดๆก็คือมีทางเวียดนาม เราเพิ่นซื้อนะครับ โดยอัตราการซื้อก็ซื้อหลายก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดหลายหลายแบบใด หลายคือมันถ้าเกิดเทียบกับจำนวนงัวทั้งหมดนี่นะครับ มันบ่หลายนะครับ มันไปทีละหน่อยนะครับ ในขณะที่งัวก็ออกดอกแพร่พันธุ์นะครับ ออกดอกผลนะครับ เป็นลูกงัวก็เฮ็ดให้จำนวนงัวเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ ราคาก็ยังยังคงต่ำอยู่ ยังยังถูกอยู่ และผมก็คิดว่าน่าจะไปในระยะยาวพร้อมนะครับ เพราะว่างัวยังมีการผลิตงัวมันยังหลาย การขายออกมันยังหน่อยส่งออก ดังนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ทางทางรัฐบาลเนี่ยก็ต้องมาช่วยเหลือในการส่งออกนะครับ หลายๆประเทศเขาต้องการครับ แต่เขาจะมีวิธีการใดที่จะเอาให้ไปขายได้ยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจะเป็นการระบายงัวออกนะครับสำหรับมื้อนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน มาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง เพียงส่ำนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ ผู้ติดตามนะครับ มักก็กดถูกใจนะครับ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ